โรงแรมที่พักที่ย่าติ่งของเราครับ โรงแรม อ่านภาษาอังกฤษเจมส์จอยมั้งครับเจมส์จอย เจย่าดิ่ง โอ้ไม่รู้ชื่ออะไร เอาเป็นว่า อยู่แถวๆนี้ครับ ที่พักโรงแรมตรงนี้ที่ย่าติ่งก็เพราะว่า มันใกล้สถานีรถบัสที่จะเดินขึ้นนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็เดินขึ้นตรงนี้นะครับช่องนี้ไปขึ้นสถานีรถบัส เที่ยวอุทยานย่าติ่งทั้งวันใครเบื่อก็กลับมาก่อน โรงแรมมีฮีเตอร์ที่พื้นอบอุ่นสบาย อันนี้ก็คณะของเราจอดข้างบนส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็ไปจอดใต้ดิน เช้านี้คณะเดินไปขึ้นรถบัสเพื่อไปอุทยานย่าติ่งครับ เตรียมขึ้นรถบัสไป อุทยานย่าติ่งครับ จุดแรกของอุทยานย่าติ่งรถบัสจอดให้เรา take a photo นะครับ5 นาทีครับ5 นาที สัมผัสลมหนาวแล้วเดี๋ยวก็ไปกันต่อครับ
我现在带的隐形是300度的，我这个。
รถบัสมาส่งที่สถานีนี้ครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะ เดินขึ้นไปครับ
มันโดนไอ้นี่
นักแข่งจากสุราษฎร์มาแล้วครับผม นักแข่งจากสุราษฎร์ นักแข่งจากสุราษฎร์มาแล้ว
คุ้มแล้วครับ ไม่ต้องไปสวิตเซอร์แลนด์แล้ว
หมายเลขต่อไปครับเริ่มเข้าเส้นชัยแล้วนะครับ นอกนั้น <laughs> พักที่ตีนภูเขากันอยู่ครับ คณะคาราวานมาถึงอุทยานแห่งชาติย่าติ่งครับ อุทยานแห่งนี้ก็เป็นเรียกว่า แลนด์มาร์คของที่นี่เลยครับต้องมาให้ได้ ชื่ออุทยานแห่งชาติย่าติ่ง ที่นี่ก็เป็นคาเฟ่นะครับ ทุกคนก็จะมากิน อาหารกลางวันกันที่นี่ คณะคาราวานก็เดินไปยังทะเลสาบกุ้งก่าครับ ไปตามนี้ครับ2 กิโลครับกุ้งก่า1 กิโล 9แล้วครับตอนนี้ มาเที่ยววัดที่ อุทยานแห่งชาติย่าติ่งครับ แล้วเราก็เดินกลับมาขึ้นรถบัสเหมือนเดิมครับ มาดูแท้ง 400 นะครับ แท้ง 400 ในประเทศจีน รูปทรงก็จะเหลี่ยมๆหน่อยนะครับ ใหญ่กว่าแท้ง 300 เล็กกว่าแท้ง 500 นะครับ อันนี้ก็เป็นแท้ง 400 นะครับ ชมเรือนร่างแท้ง 400 ในประเทศจีนครับ รูปทรงจะเหลี่ยมๆใหญ่กว่าแท้ง 300 นะครับ ใหญ่กว่าแท้ง 300 แต่ว่ารูปทรงจะได้เหลี่ยมๆแล้วแต่คนมองนะ ส่วนตัวผมมองว่าแท้ง 300 รูปทรงกำลังดีอยู่ นะครับ กระทัดรัด อันนี้แบบมาเหลี่ยมเลย มาพร้อมยาง ST นะ อันนี้เขาให้ยาง ST มาเป็นหลัก แล้วก็คันนี้มี บันไดข้าง แล้วก็แหลกหลังคา นะครับ แหลกหลังคานี้จะวางไว้แค่นี้ครับเต็มๆ นี่จะเขียนโลโก้ตรงนี้แท้งนะครับ อ่านไม่ออกหรอกแท้ง 400 ประมาณนี้นะครับ รูปทรงแล้วแต่คนมองนะครับจะชอบแท้ง300หรือแท้ง400แต่เมืองไทยยังไม่มามั้งครับอนาคตก็ไม่แน่เพราะว่าขายดี ยอดจองของ300นี่ ถล่มทลาย ดูใบหน้ามันนะครับมืดไปหน่อย คันนี้แท้ง300ประเทศจีนนะครับแท้ง300สีส้มคันขาวนั้นแท้ง300ประเทศไทยโอ้วางคู่กันเลยครับ แท้ง300แท้ง300จีนคันนี้ใส่กันชนเหล็กนะครับ กันชนเหล็กฝังวินซ่อนในกันชนเหล็ก จุดนี้ เป็นวินเชือกนะครับ ไฟสปอตไลท์สีเหลือง คนจีนก็จะใส่ แหลกหลังคานะครับประมาณนี้นะครับ ยางเป็นยาง ออกไปทาง AT ดอกละเอียด และสไตล์คนจีนที่เล่นออฟโรดนะครับก็ นี่เลยครับต้องมีพั่ว อยู่ด้านหลังนะครับ มีเสาอากาศด้วย แท้ง300อันนี้ของไทยครับ นี่ของจีนอ๋อนี้แต่งกระจังหน้าด้วยแท้ง แต่งอะไรครับที่แตกต่าง อ๋อนี่ว่ากันชนเหล็กนะสปอตไลท์ล่าง แล้วก็ตกแต่งสไตล์คนจีนแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็ที่ยอดนิยมคือจะต้องมีสติ๊กเกอร์ G381 318โทษที318นี่ Must go in your life ของผมก็ได้วิ่งมาแล้วครับใครสนใจนะครับทริป ที่จะไป Everest Base Camp G318 กับ G317 เตรียมตัวเลยครับ นี่ชั้นจอดรถใต้ดินคันนี้ก็แท้ง300ครับ ส่วนพี่เบิ้มของเราตอนนี้ Land Cruiser ครับคนจีนก็นิยมเหมือนกันนะครับนี่ Land Cruiser ตอนนี้ผมอยู่ที่โค้งใหญ่ เรียกว่าโค้งใหญ่แม่น้ำแยงซีนะครับโค้งใหญ่นี่ครับ โค้งใหญ่แม่น้ำแยงซีฝั่งที่ผมอยู่นี่ก็คือมณฑลยูนาน ฝั่งตรงข้ามนั้นก็คือมณฑล เสฉวนนะครับมณฑลเสฉวน เราก็มาจากทางนู้นแหละครับ ตอนเราขับมาจากย่าติ่งเราก็มาทางนู้นนะมั้ง <laughs> น่าจะใช่น่าจะใช่นะ ตอนนี้ก็เป็นจุดชมวิวโค้งใหญ่นะครับเราจะเรียกว่าโค้งใหญ่นะครับบางท่านก็เรียกโค้งแรกก็ไม่เป็นไรเอาเป็นว่าที่นี่ก็ เป็นไฮไลท์ของเส้นทางนี้ครับ ที่นี่ก็มีร้านกาแฟมีร้านขายข้าวครบนะครับครบ ลมเย็นสบายลมเย็นแต่แดดแรง ชม 360 องศานะครับสำหรับภาพโค้ง ใหญ่แม่น้ำแยงซีนะครับ อยู่บนถนน G214 มาดูนะครับ ใครอยากจะถ่ายภาพใกล้ๆก็ให้ลงไปข้างล่างนะครับตรงนี้ จุดนี้จะเป็นจุดที่ถ่ายรูปนะครับต้องเดินลงมานิดนึงนะครับ ก็จะเป็นจุดที่ทุกคนจะได้ถ่ายรูป แม่น้ำแยงซีใกล้ๆนะครับ ชมมุมนะครับ จากจุดตรงนี้ แหงนขึ้นไปด้านบน
汉堡的人就我一个人那种感觉。
นี่ผมก็มายืนมุมนี้ครั้งแรกนะครับผมนี่เห็นนะมีสาวจีนอยู่ข้างหลังด้วยนะครับกลางปีกนะนี่ผมตกลงผมจะถ่ายเขาหรือถ่ายผมเนี่ยผมยังไม่รู้เลยนะ <laughs> แกล้งถ่ายตัวเองนะให้ติดข้างหลังนะ คนจีนเขานิยมถ่ายรูป เห็นเขาถ่ายรูปเราก็มีความสุขนะครับเห็นเขาเราก็มีความสุข นี่เป็นโค้งแรกของ ไม่ใช่โค้งแรกผมจำผิดเรื่อยเลยเขาเรียก โค้งอะไรวะโค้งใหญ่โค้งใหญ่ นะครับโค้งใหญ่แม่น้ำแยงซีครับ มาถึงจุดชมวิวระหว่างทางครับที่จะไปเต๋อชิงนะครับ ก็เป็นเนินข้างๆทางครับแวะพักรถด้วยความร้อนด้วยนะครับน้ำมันเกียร์ด้วย อันนี้เป็นภูเขาไปหมานะครับไปหมา จุดชมวิวนะครับจุดชมวิวเราจะไปเจดีย์13 องค์ครับแวะจุดชมวิวข้างทางด้านขวาก่อนข้างล่างก็คือเมืองเต๋อชิงนะครับ เมืองเต๋อชิง ข้างหน้าผมก็เป็นภูเขาเหมยลี่ภูเขาขี้อายนะครับส่วนใหญ่ก็จะ เมฆหมอกหิมะบังหมดนะครับนานๆจะเปิดให้ยนต์โฉมสักทีหนึ่ง ภูเขาขี้อายเหมยลี่ผมอยู่จุดชมวิวระหว่างทางที่จะไป เจดีย์13 องค์ครับที่เมืองเต๋อชิง ตอนนี้มาแวะจุดชมวิวข้างทาง เพื่อจะชมภูเขาขี้อายครับภูเขาเหมยลี่ครับภูเขาเหมยลี่นี่เป็นภูเขาขี้อายที่แบบว่านานๆจะเปิดให้ชมสักทีนะครับเมฆหมอกมันชอบบังตา พักรถกันตรงนี้ครับ แล้วก็ชมวิวด้วยครับเสน่ห์ของคาราวานนี่คือท่องเที่ยวไปด้วยจอดแวะพักข้างทางไปด้วยครับเทควิวไปด้วยประมาณนี้เลย จุดชมวิวเมืองเต๋อชิงนะครับ นี่ฮาว สวัสดีครับ อันนี้เมืองเต๋อชิงครับเต๋อชิง เดี๋ยวเราออกจากเมืองเต๋อชิงวิ่งไปข้างโน้นที่พักเราอยู่นู่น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  ที่พักเราอยู่ตรงนู้นครับ
มณฑลยูนานใช่ไหม
ยูนานครับยูนานแต่เป็นทิเบต อยู่ที่เจดีย์13 องค์ครับ เพื่อชมยอดเขาเหมยลี่ ด้านหลังผมก็คือยอดเขาเหมยลี่ครับ กับฉากวิวเจดีย์13 องค์ นี่นะครับเจดีย์13 องค์ ก็จะเป็นเจดีย์ที่เรียงรายไปนะครับ13 องค์ และนี่ก็คือวิวเจดีย์13 องค์ครับ กับฉากภูเขาหิมะเหมยลี่ภูเขาขี้อายครับ นี้ผมอยู่ที่ลานการแสดงที่กำลังจะเปิดใหม่นะครับที่เต๋อชิง ชมวิวจุดชมวิวข้างหลังนะครับภูเขาเหมยลี่ครับ โอ้โห เป็นลานวันนี้ เขายังไม่มีกิจกรรมอะไรนะครับก็ยังไม่มีเก็บตังอะไรด้วยนะครับวันหน้าอาจจะมีการเก็บตังแล้ววันนี้ยังโอเคอยู่นะครับก็ให้ทุกท่านมาถ่าย วิวกับภูเขาเหมยลี่ครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงให้ทุกท่านถ่ายภาพอิสระนะครับชม ยอดเขาเหมยลี่ครับยอดเขาเหมยลี่ ยอดเขาขี้อาย ตอนนี้ก็ทุกคนก็ถ่ายภาพกิจกรรมนะครับอิสระนะครับเอารถมาถ่ายฉากวิว ต่างๆ อยากใครอยากถ่ายตรงไหนก็ถ่ายนะครับ ก็จะได้มีภาพส่วนตัวกันนะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับดื่มด่ำกับบรรยากาศ ของภาพถ่ายอย่างเต็มที่นะครับ กับวิวด้านหลัง <laughs> ยอดเขาเหมยลี่นะครับ ให้หามุมถ่ายกันเองเลยนะครับ อีกหน่อยวันนี้เขายังไม่เปิดเก็บค่าบริการนะครับ วันนี้ถ่ายภาพฟรีอยู่ <laughs> วันนี้ยังถ่ายฟรีอยู่นะวันหน้าเก็บตังค์นะ
ชอบครับของฟรี
นี่ครับเขาจะมีอัศจรรย์ให้นั่งนะครับชมวิว ภูเขาเหมยลี่ก็จะใครจะชมพระอาทิตย์ตกนะครับเดี๋ยวพระอาทิตย์ก็จะตกละนะครับก็จะนั่งชมพระอาทิตย์ขึ้นก็จะชมพระอาทิตย์ ขึ้นที่ยอดเขาเหมยลี่ครับ อันนี้เป็นก็ถ่ายรูปตัวเอง ผมพยายามที่จะให้ทุกคนมีภาพอิสระกันนะครับ มาถึงก็ไม่ต้องการให้เรียงรถเป็นทีมบางคนอาจจะบอกโอ้ยทำไมไม่เรียงรถเป็นคาราวานถ่ายภาพเดี่ยวมาก่อนครับ ให้ทุกคนสร้างภาพกันได้เต็มที่ อันนี้เซเว่นแตกครับเซเว่นแตก มาถึงจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะครับเป็นจุดเจดีย์ 8 องค์ครับที่ เต๋อชิงนะครับ ตอนนี้เวลา 5 โมงเย็นเวลากำลังดีวันนี้ทำเวลาได้ดีนะครับขับรถท่องเที่ยว ไปไหนมาไหนไม่มืดค่ำมากนะฮะ ลานจอดรถจอดตรงนี้ เดินชมวิวลงตรงนี้นะครับ เดี๋ยวไปกันครับ เรามาชม เรียกว่าเขาหิมะเหมยลี่ ก็มาทางนี้ก็จะเป็นโซนของเหมยลี่ไปมาเหมยลี่เนี่ยประมาณนี้นะครับ เที่ยวคาราวานไม่ใช่ว่าขับแต่รถทั้งวันนะครับก็ขับไปเที่ยวนะบางคนบอกขับไปทั้งวันอะไรอย่างนั้นไม่รู้จริงนะครับ ก็ ขับไปด้วยเที่ยวไปด้วยนะครับ เหนื่อยไหมไม่เหนื่อยหรอกครับนะคนที่เหนื่อยก็ไม่เหมาะกับคาราวาน นะครับคนที่เหมาะคาราวานคือขับรถไม่เหนื่อยนะฮะ ขับรถแล้วสนุก ประมาณนี้เลย นี่ครับยอดเขา เหมยลี่ครับภูเขาขี้อาย ขี้อายยังไงครับ คือถ้ามันมีเมฆมาเนี่ยครับปกคลุมเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยเห็นอะไร นะฮะ โรงแรมที่เรานอนก็คือโรงแรมที่สูงที่สุดนะแห่งนี้นะครับ ก็เป็นโรงแรมที่ดีที่สุดของตรงนี้ครับ คืนละ780 หยวน มาก็นอนดีๆพักดีๆกินดีๆแล้วชีวิตก็จะดีขึ้นครับ ประหยัดมากไปเที่ยวไม่สนุก มาถึง เจดีย์ซ่อมบำรุงมาดีครับไม่เป็นไรครับ เราดูเหมยลี่เป็นหลักแล้วกันเดี๋ยวกลับกล้องให้ดูตรงนี้ก็เป็นร้านกาแฟนะครับ ด้านล่างยังมีหมู่บ้านเล็กๆโอ้โหลมแรงมากเลย แทบจะยืนไม่อยู่เลยครับ เจดีย์8องค์ครับ ตอนนี้4องค์ อีก4องค์กำลังซ่อมบำรุง นักท่องเที่ยวบางทีก็แต่งชุดนะครับมาถ่ายรูปนะครับแต่งเป็นสาวทิเบต โอ้ทางข้างล่างนี้น่าขับมากเลยนะครับ ขับลงไปยังหมู่บ้านข้างล่าง แต่ไม่น่าจะรถสวนได้นะครับ ตรงนี้ก็มีวัดด้วย คนทิเบตนะครับเวลาเห็นกงล้อมนตราแบบนี้นะครับก็หมายความว่าถ้าเขาหมุนหนึ่งรอบเนี่ยน้องกลัวไฟฟ้าสถิต หมุนหนึ่งรอบอย่างเงี้ยก็เท่ากับสวดบทหนึ่งบทแล้วนะครับเพราะฉะนั้น เขาก็จะหมุนอย่างนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เช่นเดียวกับธงมนตรานะครับธงมนตราคือธงแบบเนี้ย มันมีมน คำสวดอยู่ลมพัดหนึ่งรอบก็เหมือนกับสวดมนต์หนึ่งรอบนะครับถ้าผมเป็นเจ้าของธงนี้ก็หมายความว่าผมสวดมนต์ตลอดเวลาประมาณนี้เลยนะครับเห็นไหมครับคนทิเบตก็จะประมาณนี้ ตรงนี้ก็เป็นวัดครับ มาดู GMC คันนี้นะครับเป็นรถตู้นะครับ แต่งกันชนหน้าด้วย Adventure เลยนะครับ ใส่ยาง mud terrain RT ประมาณนี้ มีกาดหลังคาด้วย สไตล์ดำเหมือนรถตำรวจเลยนะครับ บันไดเหล็กข้างนะ บันไดเหล็กนี่ สไตล์คนจีนก็จะชอบมีแผนที่อยู่ด้านหลังนะครับว่าเขาไปภูมิใจผ่านถนนอะไรมาบ้างนี่ G318 ชาตินี้ต้องมาให้ได้ เป็นถนนที่ภูมิใจที่สุดในคนจีนนะครับ ที่ต้องมา นักท่องเที่ยวก็ต้องมานะครับคันนี้ก็เป็น รถจีนเหมือนกันเป็นโฟร์วิน 4x4 ส่วนคันนี้แท้ง300ครับ คันนี้แท้ง400ครับคันนี้เป็นแท้ง400แท้ง400ก็จะออกเหลี่ยมๆ เป็นไฮบริดนะครับป้ายสีฟ้า ขาวเขียวอย่างนี้เป็นไฮบริดนะแท้ง400มาดูแท้ง300นะครับ ของประเทศจีน แท้ง300คันนี้ตกแต่ง กันชนหน้านิดนึงนะว่าประกบของเดิมตรงนี้นะครับมีหูโอเมก้าจับอยู่สปอตไลท์คู่ แล้วก็ใส่ไฟตรงนี้นะครับ ติดชิลกันลมนะครับโอ้โหกล้องเพียบเลยนะครับ กล้องหน้ารถ แทง300 4x4 ยางเป็นยาง AT บันไดข้างเดิมคนจีนจะตกแต่งมี awning นะครับมีเต็นท์หลังคาด้วย นะครับมีเต็นท์หลังคานี่ car awning ไอ้ตรงนี้ผมไม่รู้เรียกอะไรนะ แล้วก็จะมีการ์ดกันแท้ง300นี่ฮิตมากนะครับในประเทศจีน แล้วก็แต่งสวยด้วยนะครับ บ้านเราก็กำลังฮิตนะครับแท้ง300ดีเซลนะบ้านเรานี้จะไม่ชอบไฮบริด ไฮบริดก็มีนะครับแต่ว่าอันนี้เป็น บ้านเรานี่มอเตอร์โชว์นี้จองไปนี่เป็น มาดูรถจีนกันครับ นี่น่าจะ X3 Lexus Land Cruiser อ้าวรถกรุงเทพมหานครของเรานี่เองนะครับรถไทยครับรถไทย Volkswagen นี้สมัยก่อนปัจจุบันนี้ก็สมัยแรกๆนะเติ้งเสี่ยวผิงให้มาเปิด โรงงานใน ประเทศไทยนะครับเพื่อถ่ายทอดเทคโนโลยี ถึงโรงแรมที่พักของเราแล้วนะครับ โรงแรมนี้ครับ ก็เป็นโรงแรมจุดสูงสุดของ แถวเหมยลี่ตรงนี้นะครับแถวเต๋อชิง จุดนี้ก็จะเป็นล็อบบี้ของโรงแรมนะครับ
ไอ้ที่ยังไม่ได้ห้องอ่ะ ก็ไม่เป็นไรเขามาคนเดียว
ดูวิวโรงแรมที่พักของเรานะครับ นี่ครับโรงแรมที่พักของเราก็จะเห็น ยอดเขา เหมยลี่อยู่ข้างหน้านี้เลยนะครับ ก็ได้ชมพระอาทิตย์ตกครับเดี๋ยวดวงอาทิตย์ดวงนี้ก็จะตกหลังยอดเขาเหมยลี่ เจดีย์8องค์อยู่ด้านล่างตรงนู้น